ผู้หญิงทำงานกลางคืนอย่างเธอ มันก็คือผู้หญิงอย่างว่านั่นแหละ แกกล้าตามมันไปแม้แต่ก้าวเดียวแกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่อีก นี่ ออกมาเลยนะอีนางตัวดี ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วอย่ามายุ่งกับลูกชายฉัน
แม่ผมกับเนยเราสองคนรักกันนะแม่ทำไมแม่ต้องขัดขวางความรักของเราสองคนด้วย แม่ให้โอกาสเนยได้พิสูจน์หน่อยเถอะแม่
ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ให้คบกับอีผู้หญิงกลางคืนวันนี้มันเสื่อมเสียชื่อเสียงตระกูลเรา
แม่คะ หนูไม่ได้เป็นแบบที่แม่คิดเลยนะคะ หนูเป็นแคชเชียร์ค่ะแม่ แล้วร้านอ่ะก็เป็นร้านอาหารค่ะแม่
อย่ามาปากดีหน่อยเลยเธอคิดว่าเธอจะตบตาฉันได้งั้นเหรอ ผู้หญิงทำงานกลางคืนอย่างเธอ มันก็คือผู้หญิงอย่างว่านั่นแหละ ผ่านผู้ชายมาเป็นร้อยเป็นพันหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันไม่ใช่แบบที่แม่คิดเลยนะคะแม่ แม่เข้าใจหนูผิดค่ะ
แม่อย่ากล่าวหาคนอื่นได้แล้วแม่ คนทำงานกลางคืนถ้าเป็นคนไม่ดีก็ไม่ดีทั้งประเทศแล้วสิแม่
นี่ เดี๋ยวนี้แกเห็นแฟนดีกว่าแม่กล้าเถียงแทนมันแล้วเหรอ
หยุดใส่ร้ายคนอื่นเขาสักทีแม่ แม่ควรปรับทัศนคติสมัยได้แล้วนะแม่ อย่าเอาความคิดเก่าๆของแม่ไปกล่าวหาคนนู้นคนนี้เขาสักที
แม่คะ ว่างๆแม่ลองมานั่งที่ร้านดูสิคะแม่ มันไม่ได้เป็นแบบที่แม่คิดเลยค่ะ แม่จะได้เข้าใจการทำงานของหนู แล้วก็เข้าใจคนที่เขาทำงานตอนกลางคืนค่ะแม่
ฉันเป็นผู้ดีมีการศึกษาฉันไม่เอาตัวไปแปะเปื้อนกับร้านเหล้าร้านบาร์แบบนั้นหรอกนะ
พี่มัดในเมื่อแม่พี่ไม่ชอบขี้หน้าหนู หนูว่าเราเลิกกันเถอะ พี่จะได้ไม่ต้องผิดใจกับแม่พี่
เนย
นี่มัด ถ้าแกกล้าตามมันไปแม้แต่ก้าวเดียวแกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่อีก
แม่
ลูก หายโกรธแม่หรือยัง ที่แม่ทำไปอ่ะก็หวังดีกับลูกนะอยากให้ได้กับคนดีมีชาติตระกูล
แม่ครับ บางทีอ่ะแม่อ่ะควรมองโลกในแง่ดีซะบ้างนะแม่ บางทีสิ่งที่แม่เห็นนะอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นก็ได้
นิสัยผู้หญิงกลางคืนอะนะมันไม่มีความจริงใจให้ใครหรอกเขาติดหรูชอบหาเงินแบบง่ายๆขอแค่ได้เงินให้นอนกับผู้ชายเป็นสิบเขาก็ทำลูกคิดเหรอว่าอีนางนั่นน่ะมันจะมีลูกแค่คนเดียว
แม่ผมไม่รู้สึกว่าเนยเป็นแบบนั้นเลยนะแม่แม่หยุดใส่ร้ายเนยสักทีถ้าแม่ยังไม่รู้จักเนยเขาดีพออะครับ
แต่นิสัยพวกผู้หญิงกลางคืนน่ะนะบูชาเงินเป็นใหญ่เขาจะมาผลาญเงินลูกก็สิไม่ว่าถ้าลูกหมดตัวเมื่อไหร่วันนั้นแหละมันจะไปจากลูกนะจำไว้นะลูก
ค่ะ
เนยถ้าเลิกงานแล้วอ่ะมาหาพี่ที่บ้านหน่อยนะ
พี่มัดมีอะไรเหรอคะ
แม่พี่อ่ะเส้นเลือดในสมองตีบตอนนี้กลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วพี่เลยอยากให้เนยมาหาพี่ที่บ้านหน่อยได้ไหม
ได้สิคะพี่มัด
แม่
พี่มัดแม่พี่เป็นไงบ้างคะ
ตอนเนี้ยแม่พี่อะปลอดภัยดีแล้ว
แต่ทำไมพี่ยังเครียดๆอยู่เลยอะคะ
คือพี่อะยังค้างจ่ายค่ารักษาพยาบาลของแม่พี่อยู่เลยพี่ไม่รู้จะไปหาเงินมาจากที่ไหนและตอนเนี้ยที่บริษัทพี่ก็มีปัญหาอยู่พี่จนปัญญาแล้วจริงๆอะเนย
งั้นพี่รอหนูแป๊บนะเดี๋ยวหนูมา
เนยเนยเนยจะไปไหนเนย
ไปครับ เชิญนั่งก่อนเลยครับ
รถปีหกห้าได้เท่าไหร่อะคะไม่เคยชนเลยนะคะ
ผมดูแล้วนะครับ สภาพรถก็ดี แต่ผมให้ได้เต็มที่แค่สี่แสนครับ
ได้มากกว่านี้แล้วไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้จริงๆครับ แล้วดอกเบี้ยก็ตามนี้นะครับ
งั้นตามนี้ก็ได้ค่ะ
งั้นเซ็นตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นี่เป็นเงินสี่แสนนะครับ
ค่ะ
แม่ แม่ไม่เป็นไรนะ
พี่มาร์ทนี่เงินสี่แสนเหลืออีกหนึ่งแสนหนูกำลังให้น้องหามาเพิ่มให้นะคะ
เนย แล้วเนยไปหาเงินนี่มาจากที่ไหนฮะ
หนูเอารถไปจำนำมาค่ะ
เนยไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลยนะเนย
เงินทองมันของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้แต่ชีวิตแม่พี่สำคัญกว่าแม่พี่ก็เหมือนแม่หนู
เนยไม่โกรธแม่พี่เหรอ ที่แม่พี่คอยดูถูกเหยียดหยามเนยอยู่ตลอดอะ พี่ขอโทษแทนแม่พี่ด้วยนะเนย
ไม่เป็นไรค่ะพี่มาร์ท
เนย แม่ขอโทษนะลูก ที่เข้าใจหนูผิดไป คนเราไม่ว่าจะทำงานอะไร ขอแค่เป็นงานที่สุจริต เราก็ไม่ควรไปดูถูกเหยียดหยาม ต่อไปแม่จะไม่กีดกันลูกอีกนะ
ขอบคุณมากนะครับแม่
ขอบคุณนะคะแม่